Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ตอนแรกนะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟเข้าอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวเครื่องอุ่นร้อนนะครับ แล้วก็ ส่งผลให้สายชาร์จของแท้ของเดิมนะครับ หักในไม่ชำรุดนะครับ ซึ่งเพราะว่าสาเหตุนำสายชาร์จไปต่อกับอะแดปเตอร์ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งแรงมากจนเกินไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่ละเครื่องมีไม่เท่ากันนะครับ เครื่องนี้สามารถที่จะเปลี่ยนชิประบบไฟกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ต่อสายชาร์จกลับไปกลับมาได้นะครับ ตรงนี้ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ เสมอไปนะครับ การ ที่จะกลับมาชาร์จไฟได้สองทิศทางแบบนี้นะครับ แต่โอกาสถ้า ไม่ได้ชาร์จไฟเกินห้าโวลต์เนี่ย เปลี่ยนชิประบบไฟกลับมา ใช้งานชาร์จได้สองทางเหมือนเดิมแน่นอนครับ ก็ตรงนี้ ลูกค้ารับ สายชาร์จของทางร้าน RockleeBike ไปด้วยนะครับ ของวันนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นสายเทียบเกรด ใกล้เคียงกับ Garmin เลยนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จรับส่งข้อมูลได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ คัดเกรดมาแน่นอนครับ แล้วก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการ ซ่อมบำรุงนะครับ ก็ตรงนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ไป จับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็กดเลื่อนลง นะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ ปิดไฟ เปิดไฟหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าการวัดชีพจร สัญญาณ heart rate นะครับ ก็ตรงนี้ก็รอสักพักนึงนะครับ ให้จับสัญญาณที่ ผิวหนังของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการประมวลผลของเครื่องนะครับ ว่าจะ เร็วจะช้ายังไงนะครับ แต่การที่จับสัญญาณได้ดีที่สุดก็คือ ตรงข้อมือนะครับ บนผิวที่มี เส้นเลือดนะครับ ตรงนี้รอ สักพักหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับเครื่องนี้เพื่อความมั่นใจก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ว่าสามารถที่จะ วัดชีพจร ได้ตามปกติไหมนะครับ หลังจากที่ ซ่อมแซมไปแล้วนะครับ อาจจะมีการ ค้าง error อะไรอยู่สักนิดนึงนะครับ สัญญาณไฟก็ทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวจับใหม่นะครับ ก็รอ บางครั้งตัวเครื่องอาจจะ มีอาการช้านิดนึงนะครับนี่นะฮะก็จับสัญญาณชีพจร heart rate ได้ตามปกตินะครับ เราต้อง test ทดสอบให้ได้แบบนี้ก่อนที่จะส่งกลับคืนให้ลูกค้าเพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ แล้วก็ความสบายใจของทางร้านนะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้เพื่อ เป็น มาตรฐานของทางร้านนะครับ นี่นะฮะชีพจร หัวใจก็ขึ้นบนหน้าจอตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะ ต่อสายชาร์จทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ให้ดูว่ามีการกินกระแส ชาร์จไฟนะครับ แต่บางครั้งอาจจะ ไม่ขึ้นสถานะการชาร์จในการต่อชาร์จ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อาจจะนี่นะฮะ ต่อขึ้นแล้วนะครับ ในบางครั้งอาจจะต่อแล้วไม่ติดนะครับ แต่ต่อแล้วติดแน่นอนครับอันนี้ นี่นะฮะขึ้นปกติครับผม แล้วก็มีการกินกระแสไฟชาร์จอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ